โอเคครับก็มาอยู่กับผม MRiseeyou นะฮะเรามาอยู่ใน ชิงเจ้านะคาเซียนนะครับผมชิงเจ้าคาเซียนนะฮะเซียนหนึ่งนะฮะเป็นอาชีพฮันกวางนะเป็นการแบ่งตามอาชีพนะครับผม แบ่งตามอาชีพ อย่าไล่ผมอย่าไล่ผม เลือดเหลือ 4,000 กว่าอ่ะ วาร์ปก่อนเนี่ยเก็บเลือดก่อนครับเก็บเลือดก่อน จังหวะนี้เก็บเลือดก่อน ใจเย็นใจเย็นอย่าตีผมหนักอย่าตีผมหนัก โอ้ยตีทำไมเก๊กก็ไม่มีเนี่ยนะฮะ มามีแต่บัฟธนูเนี่ยนะครับผม <coughs> เก็บเลือดก่อนนะเก็บเลือดก่อน จังหวะนี้เก็บเลือดก่อน ไม่ไหวโอ้โหดอกละ400แน่แน่แน่ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆตีผมทำไมอย่าตีหนักอย่าตีหนักขอร้องอย่าตีหนัก โอ้ยตีหนักจริงๆตีกันแต่ละตัวแม่งตีกูหนักหน่วงเหลือเกิน ตีเกรงใจกูบ้างกูไม่มีเก๊กนะตีเกรงใจกูบ้างกูไม่มีเก๊ก ถ้ามีเก๊กน่าจะโดนดอกประมาณ200 200กว่า นินจาตีแม่งแรงแรง พาวิ่งวนไปเก็บไอเทมก่อน <coughs> แล้วก็วนไปที่เดิมไปเก็บไอเทม โอเค ได้แล้ว พวกนี้ก็แม่งไล่กูจังเลยแม่งไล่กูจัง ซ่าจริงๆ ซ่าจริงๆ เอ๊ะ เก็บก่อน ยังตามมันอยู่ยังตามมันอยู่ เนี่ยตามมันอยู่นะตามมันอยู่ มี3ตัวฮะตามผมอยู่ ตบแม่งเลย ตบมัน คลั่งแล้วเว้ยแม่ง เหลือ1 นาทีกว่านะครับผม <coughs> ผมไม่รู้ว่ารอบ2ผมจะเจอใครนะครับผม เจอใครผมก็สู้ไม่ได้หรอกตอนนี้นะจังหวะนี้ เก๊กก็ไม่มีอ่ะ เฮ้ย มีดาบมีดาบมีดาบมาลอยไม่ดาบมาลอยไม่ดาบมาลอย ไปก่อนไปก่อนไปเพิ่มเลือดก่อน อ่าฮะ โอ้โหไล่กันมาแบบ เป็นขโยง นินจาจะเอาเหรอ นินจาจะเอาเหรอ เฮ้ยพันกว่าเลยเหรอ มีดาบด้วยมีดาบมีดาบข้างหลัง ตีไม่ได้อะ7 วิเดียว รอเดินให้ผ่านรอบดีกว่าเฮีย ลำบากจริงๆโอเค <coughs> บัฟเหลือ7 นาทีนะครับได้3 เหรียญนะครับ <laughs> เอาเลยเว้ย <coughs> อาวุธใช้มาตั้งแต่คลาส4นะ option เหมือนเดิมนะครับผม บวก4ยังคงเหมือนเดิมนะ ยังไม่แตกไปไหนนะฮะ ไป เจอใครไหม ไม่เจอใครวะ เดี๋ยวเราไปสำรวจแป๊บนึงอีกห้องมีใครไหม อ่าฮะอีกห้องไม่มีใคร งั้นเราสำรวจห้องข้างๆครับห้องข้างๆ ห้องข้างๆมีใครไหม ห้องข้างๆก็ว่างเหมือนกัน นะฮะ ดูทุกซอกทุกมุมแหละห้องข้างๆก็ว่างนะโอเค แสดงว่าผมลงคนเดียว เฮ้ย นี่ เปลืองเลือดไปเลยนะ <coughs> รอสักครู่นะครับ ขอยืนนิ่งๆรอให้เลือดตกครับเลือดตกให้เก็บ เลือด เอา ผมว่าผมจะไม่ยุ่งกับพวกคุณแล้วนะ นี่เก็บ <coughs> โอ้โหไล่มาสองตัวไล่มาสองตัว ไล่มาสองตัวตอนนี้ไล่มาสองตัว ใจเย็นใจเย็น อย่าไล่มาเยอะอย่าไล่มาเยอะ คลั่งเลยเว้ย ตีโอ้โหส่วนเสียงทองร้อง ปั๊บ เสียงคีย์บอร์ดนะเสียงคีย์บอร์ดอย่างดัง อ๋อ เพิ่มเลือดก่อนแป๊บหนึ่ง ชวบ อ๋อ เปิดไปเล่นไม่มวย ปั๊บ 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 มา ใช้ท่าแช่แข็งไม่ได้ในนี้ ชาร์จ อ๋อตาย <coughs> มีใครสนใจค่ายบ้าง มาเลย มาเลย หรือจะเอา อ๋อ โดนสะท้อนตายไหมเนี่ย ไม่นะครับผม ป๊อบ ฟุบ โอ้โหตีแรงฮะตัวนี้ นี่ไง ตีแรงก็ตายไปครับ <coughs> เหลือไม่กี่ตัวแล้วในห้องนี้ เฮ้ยเดี๋ยวกำจัดให้หมด นี่ โอเค ฮะเหลือ2ตัว3ตัว เหลือไว้ทำขี้เกลืออะไรไม่รู้ หายตัวหายตัว <coughs> โอเค ผ่านรอบ2มาได้ครับ ต่อไปจะเป็นรอบที่3นะฮะ ได้เหรียญที่4ก่อน นะฮะตอนนี้ได้3เหรียญ โอเคได้เหรียญที่4นะฮะเริ่มรอบถัดไปครับ เราจะหาข้างเจอหรือเปล่าวันนี้ไม่แน่ใจ นะครับคาเซียน1อาวุธกากากกระหล่มกงนี่แหละครับใช้ตั้งแต่คา4มา แค่อัพดาบเฉยๆ ประตูจงเปิดออกประตูเปิดแล้ว ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว โอ้โหกระบี่ตีหนักมากเมื่อกี้ตีผมเข้าหนัก หนักจริง โอ้โหห้องนี้มีเพียบสิปัญหามีอื้อเลยฮะ เอ้ยอื้อเลยฮะ เยอะแยะไปหมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย อ๋อ ตีไป โอ้โหตอนนี้ จะหาข้างเจอไหมวะ ลำบากจังเลย โอ้โหหมดเลยฮะตรงนี้ เหลือธนูหนึ่งตัว นี่ <coughs> โอเคเหลืออีกกองนี้กองเดียว กับตรงนู้นอีกหนึ่งตัว หมด อ่ะฮะ เริ่มหาคลั่งครับผม <coughs> ยามีน้อยแต่แม่งคลั่งนี่แม่งลุมอย่างหนักอะเมื่อกี้เดี๋ยวคอยดูเหมือนเมื่อกี้อะแม่งเสียเลือดไปเยอะครับ เลือดเรามี10กว่าขวดอะเหลือ9ขวด เฮ้ยแม่งคลั่งตีกูทีละ10เดี๋ยวได้อยู่ตรงจังหวะนี้ หมัดแม่งตีเบาเอ้ยฮันตีเบา เทียบกับดาบแม่งตี damage ต่างกันเยอะ หาเฉพาะห้องนี้แหละครับผมห้องอื่นคงไปไม่ทันแล้ว โอ้โห เกลี้ยง มา อีก2ตัว เหลือตัวเดียว อ๋อ เจ้าคือคลั่งหรือเปล่า ถ้าเจ้าคือคลั่งโบดให้ข้าเถิด โอ้ยเลือดเยอะน่าจะเป็นคลั่ง อาชา ใช่หรือเปล่าเย่ เจอคลั่งด้วยเว้ยได้20ล้าน นะฮะกับความดีกับเงินดีอีก400นะครับผม <coughs> คิดว่าจะไม่เจอซะแหละนะฮะวันนี้สรุปว่าเจอเว้ย <coughs> ได้มา4เหรียญนะฮะเดี๋ยวรอสักครู่ <coughs> มีแต่บัฟธนูเนาะลง วันนี้เก๊กไม่มีนะฮะ ลงคนเดียว ทั้งเซิร์ฟแม่งกูลงคนเดียวตอนเที่ยง โหดร้ายจริง รอเด้งนะครับผม โอเคเด้งมาแล้ว ได้10โอ้ ได้20ได้20ได้50ได้เพิ่มมาอีก100เป็น500ฮะ ใช่ป่ะ เออใช่ ได้มา100นะฮะกลายเป็น500พอดีเป๊ะนะฮะไม่ขาดไม่เกิน 400,000นะฮะ400,000กว่า มี600ได้ไม่เท่าไหร่โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนกับผมยิมเตอร์ ISEEYou นะฮะไว้เจอกันใหม่ ครั้งหน้านะครับผมบ๊ายบาย